ปลาขึ้นนะพี่ พี่ได้ปลาไหมพี่ ไม่ปลายัง
ยังไม่ได้สักตัว
เมื่อกี้แป๊ดนะพี่ หลุดไปเมื่อกี้
แป๊ดหลุด
อดเลยทีนี้ กินข้าวมา กลับมาปลากระดิกกิ๊กดิกดิก <laughs> เงียบกิ๊บเหมือนเดิมทีนี้ <laughs> เงียบเงียบ
โอ้โห เต็ม
ลอก
ลอกเปิด ก็แย่พี่ ติดต่อ
น่าจะติดต่อ เอาอีกแล้ว
ต่อ นี่ ทำเอง
แต่ยังมาอยู่
ถ่ายรูป
ปลาเล็ก วิ่งมาแป๊บเดียว หลุด อีกหน่อย
ยักษ์ ปลามึงอะ ได้ปลาไหมเนี่ย ปลาขึ้นเต็มเลยยักษ์เอ้ย เอา ได้ปลาไหม
โม เยี่ยมโม กินหมดแล้ว
หมดแล้ว ตีมัดไม่แน่นมัดแน่นมึงเอ้ยปลาล่ากไปแล้วตัวกระจี๊ดเดียวเนี่ย มัดไม่แน่น ตอด พี่ ดูปลาได้เยอะป่ะดูกระชังนี่
โน่นปลาอยู่นอก ตัวนึง
ปลาแอ่งแมงไงนี่แอ่งแมงกันนะ10 กว่าตัวพี่ดูดู ช่างมีปลาอะไร เยอะป่ะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ ปลาเล็กนะ
ปลาเล็ก
ปลาหางแดงเต็มเลย อย่างเยอะนะ แต่ตะกร้อไข่ตะกร้อตะขอเบ็ดแม่งไม่กิน ดูคลองครับผม นี่มันตูน้ำครับเนี่ย ตูน้ำใหญ่ เอามาวันนี้มาเบ็ดมา6 คันครับ เอาเบ็ดมา6 คันแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีให้ตกปลาครับ ใต้สะพานครับตอนนี้ ตกปลาใต้สะพาน นี่มากับเพื่อนใน ที่ทำงาน คนหนึ่ง ยักษ์ไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวเหยียบน้ำเหยียบนั่นอีก ไปหาหมอปล่อยลงน้ำไปนะ <laughs> ไอ้ยะไอ้ชาย เลือดออกแล้วปล่อยลงน้ำเลยพาหาหมอ <laughs> หางแดงเปล่า มาหนินก็เยอะนะ หาตกไอ้ นั่นเล่นก็สบาย ต้องมาเสียค่าเบ็ดค่าอะไรมันไกลอ่ะ
ครับอันนี้
เอาตกธรรมชาติเอาเหยื่อปลามาตกดีกว่าสบายกว่าเยอะนั่งชิวๆรถกระบะหน่อยโอ้ดีอ่ะจอดนั่นปุ๊บ พายมานี่ สบายชิวไป ปลาขึ้น เอาแหนะแหตะข่ายแล้วหวานเลยเนี่ย หวานแหตะข่ายเอาอ่ะ สักเซนหนึ่ง ปลาเล็กเนี่ยหวานเลยวอบ อ่อยเหยื่อหน่อย หวานไว้ประมาณ ได้เยอะนะเอาแหเนาะ หวานเหยื่อไว้เหยื่อปลาหวานไว้แถวนี้ หวานแหเอาเหยื่อปลาล่อๆแล้วหวานแห